สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม นี่ก็อยู่กับช่องพังดีวาเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็บรรยากาศช่วงใกล้เที่ยงนะครับผม ก็พาแม่ดีวาลงน้ำนะครับผม ไปไป อาบน้ำเช้าครับวันนี้ นี่ก็จะเป็นที่ที่เคยหนอง น้ำที่เคยลงกันทุกวันนะครับผม น้ำเพิ่งลด ก็มองเห็นถนนแล้วนะครับผมช่วงนี้ กินน้ำเสร็จอาบน้ำเสร็จก็จะขึ้นไปทานอาหารต่อนะครับผม สำหรับช่วงกลางวัน วันนี้บรรยากาศหนาวเหมือนเดิมครับผม อากาศเย็น หนาวมากครับ ปีนี้รู้สึกว่าจะหนาวกว่าทุกปีนะครับผม แล้วก็หนาวตั้งแต่หัวปีด้วย ปกติจะไม่หนาวเร็วขนาดนี้นะครับผม พ่อควานเพิ่งกลับมาจากหาหญ้านะครับผม วันนี้ก็ได้ ก้านมะพร้าวกับต้นกล้วยนะครับผมมาไว้กินตอนเย็นนะครับ เพิ่งกลับมาจากหาอาหาร ให้แม่ดีวากินในตอนเย็นนะครับผม และตอนกลางวัน ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของพ่อควานทุกวันนะครับผมที่จะต้องออกไปหาอาหาร เพราะช่วงนี้ เป็นช่วงน้ำเพิ่งลด อาหารที่กินได้ก็ยังไม่เกิดนะครับผม ก็แห้ง แม่ดีวากินน้ำเล่นน้ำนะครับผมวันนี้กับบรรยากาศหนาวๆนะครับวันนี้หนาวมากเลยครับคุณแม่ ก็ไม่ค่อยกินน้ำสักเท่าไหร่นะครับผมพ่อควานก็ต้องรอให้แดดออกจัดๆนะครับ ให้อากาศร้อนๆหน่อยอบอุ่นนิดๆแม่ดีวาถึงจะกินน้ำนะครับ ถ้าเย็นมากๆเขาก็ไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง กำลังเย็นสบายๆนะครับผมสำหรับในวันนี้ หลังจากกินน้ำเสร็จก็จะได้ไปกินหญ้าต่อนะครับเดี๋ยวจะพาวันนี้จะพาเข้าบ้านนะครับผม เพราะวันนี้ ลม พัด ลมพัดทั้งวันเลยนะครับผมตั้งแต่หนาวมา พัดมากๆก็แสบตาครับผมเป็นน้ำตาไหล ก็เหมือน คนเรานะครับผมถ้าลมพัดตาหน่อยๆก็แสบนะครับผม ถ้าโดนมากๆก็ น้ำตาไหลนะครับ ลงน้ำแล้วนะครับผมวันนี้ลงน้ำเลยนะครับ ก็หนาวมั่ง ก็มีหนาวนะครับผมสะบั้นหน่อยๆ ต้องอาบน้ำเช้าเย็นครับผมถ้าร้อนจัดๆก็ต้องสามเวลาครับแล้ว แม่ดีวา จะเหมือนกันทุกๆเชือกเลยนะครับผมถ้าหน้าร้อนมานี่ช้างก็ต้องอาศัยน้ำนะครับผม แต่ถ้าเป็นอาหารเนี่ยเขาจะชอบกินตอนกลางคืนนะครับผมช่วงหน้าร้อน เพราะถ้าอากาศเย็นๆนี่เขาจะกินน้ำกินอาหารได้เยอะครับ ตอนนี้ก็ยังทานน้ำอยู่นะครับผม เสร็จก็จะมุดน้ำเล่นน้ำนะครับ แต่สงสัยวันนี้จะเล่นไม่มากเพราะอากาศเย็นนะครับผม แต่ถ้าไม่อาบน้ำก็ไม่น่าดูครับผม เปื้อนดินซะเหลือเกิน พ่อควานก็ได้บังคับลงน้ำนะครับผม เหมือนเด็กๆครับผม ต้องบังคับให้อาบน้ำ ทำความสะอาด ยังทานน้ำไม่เยอะนะครับผมวันนี้อากาศเริ่มจะอุ่นขึ้นหน่อยๆครับผม หลังจากน้ำลดได้สองอาทิตย์แล้วนะครับผมก็ลดถือว่าลดได้มาก พอสมควรครับผม เริ่มจะเห็นถนนหนทางมั่งแล้วครับช่วงนี้ มุดลงมุดลงมุดน้ำให้คุณแม่ดูหน่อยเร็ว วันนี้เย็นมากเลยนะครับผมหนาวมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับจะเข้าสองอาทิตย์แล้วครับที่หนาว มุดลงมุดลง เออ มุดหัวหัวมุดด้วย คันนะครับผมถูกน้ำปุ๊บเขาจะคันก็ต้องหาที่ถูนะครับผม เพราะช่วงนี้ยังไม่มีต้นไม้ใหญ่ที่จะไปผูกนะครับ ก็ต้องอาศัยถูกองดินนะครับผมฝั่งน้ำฝั่งหนองนะครับผม มุดลงมุดลง มุด นั่นหัวยังไม่เปียกน้ำเลยนะ ขี้หนาวด้วยนะครับผมสำหรับแม่ดีวานี่ขี้หนาวมากๆเลย นี่เป็นหนองน้ำ ที่น้ำเพิ่งลดลงนะครับผมก็พอใช้ได้นะครับผม จะพาเข้าสวนนะครับวันนี้ เร็วมาเร็ว อากาศร้อนครับวันนี้ ก็ไม่ถือว่าร้อนนะครับผมก็อากาศกำลังดีๆเลยครับผม นี่มานี่ วันนี้ก็จะพาแม่ดีวาเข้าไปที่สวนนะครับผมเพื่อบังลม เพราะตากลมมาน้ำตาไหลเลยนะครับคุณแม่ แต่แดดก็ยังไม่ร้อนนะครับผมอันนี้ เป็นเพราะลมนะครับผม นี่ทางเข้าไปที่หมู่บ้านนะครับผม เดี๋ยววันนี้พ่อควานจะพาไปหาที่บังลมนะครับ ตากลมมาสองสามวันน้ำตาไหลเลย ก็จะต้องพาไปอยู่ที่สวนนะครับผม ที่ที่พ่อควานก็จะได้จัดเตรียมที่ปลูกบ้านให้กับพังดีวานะครับผม แม่ดีวาก็ยังไม่มีบ้านมีร่มมีเงานะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับที่สวนนะครับผม ไปไป ก็มาถึงที่สวนนะครับผม ระยะทางก็ประมาณสามร้อยกว่าเมตรนะครับ ก็มาถึงที่สวนนะครับผม เอา เอาเอาเดี๋ยวจะอาบน้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะเขาไม่มุดน้ำให้เลย อันนี้ก็จะเป็นที่ที่พ่อควาน จะได้สร้างบ้านกับให้พังดีวานะครับ อยู่ที่สวนนะครับผมวันนี้พ่อควานก็ได้ก้านมะพร้าวมาให้นะครับผม ถอยถอย ถอย ถอยมา เบียนนะพี่ หมุน หมุนมาเร็ว ล้างหน้าให้ก่อน พอตื่นขึ้นยังไม่ได้ล้างหน้าเลย สายยางถูก แดดนะครับผมอบอุ่นครับผมน้ำร้อนครับ แก้หนาวได้ครับผมสายยางถูกแดดกำลังอุ่นพอดีเลยครับผม ล้างหน้าก่อนแล้วค่อยกินอาหาร ล้างหน้าแปรงฟันทานข้าว ท้ายที่สุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม พ่อควานก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับพังดีวาด้วยนะครับ สวัสดีครับ